สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีช่วงค่ำๆแลงๆนะครับผม ของวันที่ 5 ตุลาคม 2568 นะครับผม 5 ตุลา 68 มื้อนี้มาจัดโปรนะครับพี่น้อง จัดโปรยันม่าร์ EF 514T นะครับผม ท่านใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับพี่น้องครับ EF 514T นะครับ 51 แรงครับพี่น้อง 51 แรงม้า เครื่อง 4 สูบ ระบบเกียร์เดินหน้า 9 ถอยหลัง 9 เกียร์ เปลี่ยนทิศทางใต้พวงมาลัยนะครับผม เครื่อง 4 สูบ 2,190 ซีซี ถ้าจำบ่ผิดนะพี่น้อง พร้อมใช้พร้อมสอยนะครับผม สีสันเดิม จดทะเบียนปี 62 นะครับผม จัดโปรราคาจาก 285,000 นะครับผม จาก 285 จัดไปเลย 275 นะครับผม 275,000 บาท ส่งฟรี 1,000 กิโล เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ย้ำว่าเล่มชุดโอนครบ บ่ได้ดำเนินการโอนให้เด้อพี่น้องเด้อ แต่เอกสารมีเล่มมีชุดโอนครบครับ สีสันเดิม ก็มีฮอยถลอกแน่ตามการใช้งานนะครับผม ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ ยางหลังดอกก็ถือว่างามนะครับ งามอยู่ แต่ว่าดอกเพิ่นก็สิเป็นแตกจมูก อาการนี่คือลมอ่อนนะครับ ลมอ่อน เดี๋ยวใช้งาน ดอกนี่งามหลาย 80% ได้นะครับ แต่ว่าติดที่แตกจมูก แต่ว่ากับผ้าใบบ่ขาดนะครับพี่น้อง ผ้าใบไม่ขาดทั้งสองฝั่งนั่นแหละ แต่ก็ใช้งานได้อยู่ครับ ท้ายก็สะอาดสะอ้านดี PTO ก็ถือว่ายังเหลือหลายนะครับพี่น้อง ผานหลังนี่เป็นผาน 6 ผาน 6 บัว 11 นิ้วนะครับ ผานค่อนข้างจะยาว กะตรงรุ่นรุ่นนี้แหละครับ เพราะว่ายันม่าร์ 5149 ค่อนข้างจะกว้าง ก็ต้องใส่ผานที่ค่อนข้างจะยาว ถ้าเป็นบัวผาน 9 นิ้ว ผาน 6 บัวผาน 9 นิ้วก็สิสั้นไปแหน่จักหน่อยครับ ถ้าเป็นบัว 11 กับผานยาวมากก็กินล้อนี่ กินสองฝั่งนะครับพี่น้อง ฝั่งนี้ตรงกลาง ตรงกลางร่องนะครับ ได้ ฝั่งนี้ก็กินเลยล้อมาสุดพอดีนะครับ ผานตรงรุ่นมัน แต่ถ้าเป็นบัวที่เป็นบัวเก้า ถ้าใส่ฮูนอกจังซี่เนาะ ก็สิกินบ่เต็มปานใด เหลืออยู่จักน้อยๆครับ พร้อมใช้พร้อมสอย ยางหน้าใหม่ เบาะหุ้มให้ใหม่ หลังคาเดิม หลังคาเดิม ฝากระโปรงก็งามอยู่ครับพี่น้อง สีสันช่วงล่าง คานหน้านะครับ ยอยยัง ไอ้คานหน้ายังเป็นตัวเดิมนะครับ บ่มีการ บ่ได้แปลงเป็นยอยรถยนต์นะครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างก็งามอยู่ครับพี่น้อง สีสันก็โอเคอยู่ สีสันก็โอเค ช่วงล่างก็ถือว่าโอเคครับผม โอ้ เปิดยากแหน่จักหน่อย เคยเปิดให้เบิ่งแล้วล่ะพี่น้อง น้ำบ่ดันบ่ไอดอก ยันม่าร์มันก็สิเปิดหลายขั้นตอนแหน่จักหน่อย เชือก เชือก น้ำก็บ่ดันนะครับผม น้ำก็บ่ดันบ่พุ่ง บ่มีไอครับพี่น้อง เครื่องก็ถือว่างามอยู่ครับ เครื่องกับปั๊มเดิม สะอาดสะอ้านดี บ่มีคราบน้ำมูกน้ำมัน บ่มีขี้หูขี้ตา สปะ คานหน้านี่ก็แน่นดีนะครับ ขึ้นไวนะครับผม หางหลังก็ขึ้นปกตินะครับผม หางบ่ย้อนนะครับ หางบ่เด้า ดับเครื่องไว้ก็บ่ลงเองดอกพี่น้อง อ่ะ พามาเบิ่งฝั่งนี้ ลูกปืนล้อหน้าแน่นนะครับ ลูกหมากกะช่างเพิ่นไล่เปลี่ยนให้ใหม่ ก็ถือว่าแน่นอยู่ ลูกปืนล้อหน้าแน่นนะครับ ลูกหมากนี่ก็เปลี่ยนใหม่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมแล่นเดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งนะครับผม ฟังเสียงเกียร์เสียงเฟืองท้ายแหน่จักหน่อย ระบบไฟก็ติดหมดทุกดวงนะครับ เครื่องก็กำลังแรงม้าดีๆ เฟืองท้ายก็ถือว่าเงียบนะครับผม เฟืองท้ายก็ถือว่าเงียบ เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์นะครับ พร้อมใช้พร้อมสอยนะครับ จดทะเบียน 23 ธันวา 62 นะครับผม สินค้าขายเป็นเงินสด แล้วก็ผ่อนผ่าน ธ.ก.ส. นะครับผม ขายเป็นเงินสด แล้วก็ผ่อนผ่าน ธ.ก.ส. นะครับ ราคาจัดโปรนะครับผม เป็น 275,000 บาทนะครับ 275,000 บาท ส่งฟรี 1,000 กิโล ท่านใดสนใจ ท่านใดหาอยู่ เบอร์โทร 0816004753 0816004753 ห้างหุ้นส่วนจำกัด พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ อ่ะ ฝากไว้เนี่ยจักคันครับผม อ่ะ อยู่ร้านก็พอมีอยู่เด้อพี่น้องช่วงนี้ สีแดง สีส้ม สีน้ำเงินนะครับ จอห์นเดียร์ เดี๋ยวผมไปเบิ่งอาทิตย์หน้านะครับผม ว่าสิออกไปเบิ่งจอห์นเดียร์ 5045 กับ 5075 มาไว้สำหรับสายเขียว ณ ตอนนี้ก็มีประมาณนี้ อ่ะ ฝากไว้เนี่ยครับพี่น้อง ประมาณนี้ละครับ ท่าน คำเว้าใดวาจาใดผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนำไปแก้ไขปรับปรุงต่อไป เดี๋ยวรายได้ส่วนหนึ่งผมจะนำไปซื้อของใช้จำเป็นให้พี่ๆทหารนะครับ นำไปซื้อของใช้จำเป็นให้พี่ๆทหารที่อยู่แถวๆนี้แหละครับพี่น้อง อ่ะ ฝากร่วมทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้เฮงๆรวยๆ บ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ